ค่ะสาวๆ Beauty Buffet วันนี้ก็กลับมาพบกับต้อมแต้มเซโกะนะคะกับทีมงาน เอส ดี อีกแล้วค่ะ ไม่เสียเวลาค่ะ วันนี้ค่ะ เรามี product หรือสินค้าใหม่มาแนะนำค่ะ เพิ่มเติมจากสิ่งที่เราขายอยู่ ด้านนี้เลยค่ะจำได้ไหมคะในเซ็ตของครีมอาบน้ำโลชั่นเต้าหู้ ตอนนี้ตามคำเรียกร้องนะคะจากหน้าร้านเลย เราก็มี product ใหม่อีก สอง รายการนะคะ ฝั่งด้านนี้ค่ะเป็นในส่วนของสครับนะคะ ขัดผิวกายนะคะ เป็นในส่วนสครับเต้าหู้ ออกมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นในส่วนของมาร์คค่ะ ตัวนี้บอกเลยหน้านุ่มฟูตื่นแล้วเป๊ะ ต้มแต้มขอย้ำเลยนะคะ ใช้แล้วตื่นแล้วเป๊ะ ผิวหน้าแบบว่าเด้งกระชับแน่นอน อันนี้ขอ confirm เพราะลองเองแล้วค่ะ กลับมานิดนึงค่ะ เซตนี้เวลาเราจะแนะนำกับลูกค้านะคะ อย่าลืมนะคะ ผิวเนี่ยค่ะบอกเลยว่าเป็นพลังเต้าหู้กระจ่างใสเนียนนุ่ม ผิวจะเหมือนผิวเด็ก ส่วนประกอบสำคัญหรือส่วนผสมเวลาลูกค้าถามนะคะ เราตอบง่ายๆ อันแรกเป็นเต้าหู้ น้องบางคนสงสัยค่ะบอกพี่ทำไมมีทั้งเกาหลีมีทั้งญี่ปุ่นบอกเลยค่ะว่าเต้าหู้ของเราเป็นเต้าหู้ที่เรานำเข้านะคะ สารสกัดชั้นเลิศจากประเทศญี่ปุ่นค่ะนะคะ บางคนบอกว่าพี่แล้วไอ้เกาหลีเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมาจากไหน ต้อมแต้มขอบอกนะคะว่าในส่วนของมาร์คค่ะ Sleeping Mask ตัวนี้มาร์คหน้าเต้าหู้นะคะ เราผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ เคลียร์นะคะ ในส่วนนี้กลับมาอีกนิดนึงค่ะ เต้าหู้ของเรานำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นโปรตีนที่ช่วยบำรุงผิวให้ผิวเนียนนุ่มนะคะ แล้วรูขุมขนนะคะ บอกได้เลยจะกระชับขึ้นดุจผิวเด็กเลยนะคะ ส่วนผสมที่สองนะคะ ส่วนประกอบที่สอง อันนี้เป็นในส่วนของโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตก็จะช่วยในกระตุ้นในการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวนุ่มกระจ่างใสขึ้น อันสุดท้ายค่ะ เป็นราชินีนมผึ้งของเราเลยค่ะ ตัวนี้ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวต่างๆนะคะ ผิวคุณเนี่ยบอกได้เลยค่ะ ถ้าใช้นะคะ ในเซตนี้นะคะ สิบสี่ วันเห็นผลได้อย่างชัดเจน ขอโฟกัสนิดนึงค่ะ อ่ะ มาที่ก่อนเลย ตัวแรกตัวนี้สินค้าใหม่ของเรา ก่อนขายนะคะ ฝากน้องๆนิดนึงค่ะ พยายาม test เนื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้า ตัวนี้ค่ะ เป็นในส่วนสครับเต้าหู้เนี่ยบอกเลยว่าช่วยผิวกระจ่างใสเนียนนุ่มดุจผิวเด็กนะคะ จุดเด่นของเขาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นในส่วนของเม็ดสครับนะคะ ต้องตั้งจะ test ให้ดูนะคะ เม็ดสครับถ้าคุณได้ลองบอกเลยค่ะ ตัวนี้เป็น micro scrub เนื้อมันจะนุ่ม มันจะเนียน มันจะละเอียดมาก จะแตกต่างจากสครับเกลือตามท้องตลาด ตัวนี้เป็นสครับเกลือแต่ผสม micro scrub จำไว้เลยนะคะ นุ่มเนียนเหมือนผิวเด็กเลย สครับเนี่ยค่ะ ผิวที่เปียกบอกเลยว่าไม่เจ็บนะคะ เผยผิวใหม่ที่ขาวกระจ่างใสขึ้น ต่อมาอีกเซตหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่ง ตัวใหม่ที่คุณอาจจะยังสงสัยอยู่เป็นตัวนี้ค่ะ มาร์กหน้าเต้าหู้ ตัวนี้เป็น sleeping mask นะคะ ใช้ก่อนนอนสัปดาห์ละสามครั้งนะคะ แนะนำเหมือนเดิมนะคะ ไอ้มาร์คที่เป็นพวก sleeping mask มาร์คคือหน้าที่ให้ความชุ่มชื่น เราแนะนำได้ทุกสภาพผิวยกเว้นผิวที่มันมากแล้วกำลังมีปัญหาสิวอยู่โอเคนะคะ สัปดาห์ละสามครั้ง เวลาใช้มีคนถามอีกว่าใช้ร่วมกับชุดอื่นได้ไหม แนะนำค่ะตัวนี้ค่อนข้างจะเข้มข้น นะคะ แล้วก็บำรุงได้อย่างล้ำลึกทาตัวเดียวเดี่ยวๆได้เลยค่ะ แนะนำนิดนึงไม่อยากให้ใช้ร่วมกับ Product Set อื่น เพราะบางทีอาจจะมีเอฟเฟกต์กันได้ โอเคเนาะนะคะ แล้วก็หน้าร้านบางคนถามมาว่าพี่คะ ตัวจริงเนี่ยค่ะ ในส่วนของครีมอาบน้ำแล้วก็โลชั่นจะออกเมื่อไหร่ บอกเลยค่ะน้องๆค่ะช่วยกระจายตัวนี้กันก่อนนะคะ เซตเดิมที่น่ารักของเราคู่แฝดของเราเนี่ยค่ะ เซตนี้พอเซตนี้นะคะ เราแนะนำกับลูกค้าได้หมดปุ๊บเราก็จะลงตัวจริงนี่เลยนะคะ ในครีมอาบน้ำขวดใหญ่จัมโบ้เลย เหมือนเดิมค่ะ ผิวขาวใสนะคะ เนียนนุ่มดุจผิวเด็ก ผิวเด้งแบบเด้งมากๆเลยนะคะ ลองใช้เองแล้วภายใน สิบสี่ วัน บอกลูกค้าอีกอย่างหนึ่งมาร์กตัวนี้นะคะ ย้ำเลยนะคะ ขอฝากย้ำเลยว่าตื่นแล้วเป๊ะ เป๊ะจริงๆ หน้านุ่มแต่งหน้าเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวหน้าติดทนขึ้นนะคะ แต่งหน้าเมคอัพติดทนขึ้นนะคะ ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ส่งมาที่เมล เอส ดี หรือฝาก Area ก็ได้นะคะ ต้อมแต้มจะทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับไขข้อข้องใจปัญหาในคลิปของเต้าหู้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขายดีๆนะคะ